อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
เขียวนี่เวลาเขาแสดงต่างๆเนี่ยเขาจะมีการโชว์การแสดงร้องเพลง
อืม
เรียนแบบคนนู้นคนนี้บ้าง
แค่นั้นเหรอ
ปิดท้ายก็จะมีมุกเด็ดอันหนึ่ง
อะไร
กับเป๊ปซี่ก็คือ
ซี่ดื่มค่ะ
ดื่มนะ
อ้าวก็ไม่เห็นผิดปกติอะไรเลย
ยกดื่ม
มันมันพรวดเดียวเลยครับวัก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 เลย
อ๋อ
แล้ววันนี้ตั้งอยู่ตรงนี้สามขวดเลยเหรอ
ค่ะ
เออเกิดอะไรขึ้น
ดื่มไปแล้วก็
ดื่มนะฮะเป๊ปซี่สามขวดเลยเร็วที่สุดจะทำเวลาเท่าไหร่
จับเวลาค่ะ
ชอบกินหรือว่าอดอยากไม่เคยกินฮะ
เอานะฮะลองดูคุณเจเน็ตเขียวนะฮะจะดื่มสามขวดนี้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างไรเอาเปิดไว้ก่อนได้
อ่ะ อ้าวดู
เปิดไว้ก่อนได้อ้าวนะฮะพร้อม
ค่ะ
ทุกอย่างพร้อมนะครับสามขวดนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่พร้อม
ค่ะ
เริ่มครับดูนะครับ โอ้ ขวดที่หนึ่งนะครับไปอย่างลำบากนะครับต้องมีจังหวะดีๆด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหต้องใช้ความสามารถมากเลยนะครับจะทำอย่างไรนะครับ
มีไม่มีกัน
แม่ ขวดที่หนึ่งผ่านพ้นไปแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหมีเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยต้องดูขวดที่สองครับ อ๋อ แล้วเร็วอย่างนี้นี่ต้องความสามารถของคอนี่ต้องดีมากเลยทีเดียวนะครับ แม่ไม่ได้หายใจเลยนะครับเนี่ยน่ากลัวมากเลยทีเดียว โอ้เรื่องดูยิ่งเสียวไส้ ขวดที่สองแล้วในขณะนี้นะครับ แม่เทอย่างน้ำเลยทีเดียว ปั๊บ เออโค้งออกมาแล้วครับเนี่ย ปั๊บ ขวดที่สามแล้วครับ โอ้ ขวดสุดท้ายครับขวดสุดท้าย โอ้ สุภาพสตรีขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยังเดิมเป๊ปซี่นะฮะเนี่ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องหายใจเลยนะครับเนี่ย แม่สุดท้ายแล้วครับออกมาแล้วครับสุดท้ายแล้วเรียบร้อย
ไม่มีเลอเลยเหรอไม่แอกไม่อากเลยเหรอ
ค่อยๆยืนค่อยๆยืนครับโถท้องอ่อนๆ
เออ
โอ้โหคือถ้าไปสักสองอึกนี่มันจะเหลืออันนี้ไม่มีเลยนะฮะแล้วใส่บล็อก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 อย่างนี้เลยอ่ะ
โหตายละ เออนี่ยังไม่เลอ อยากเลอไหมอยากเลอไหม
ค่ะเลอมีเลอค่ะเดี๋ยวสักพักก็มาแล้วค่ะ
โอ้โห
จะเลอทางปากหรือเลอข้างล่างครับ
เออเออ
ใช้เวลาดีมากๆเลยนะครับสามขวดนะครับนี่สุภาพสตรีนะฮะหนึ่งนาทีสิบวินาที
ผสมผสานคะ อ๋อ เวลาดีด้วยแล้วทำไงล่ะ
น้องๆดูอย่าไปทำนะฮะมันจะเลอะแล้วมันจะแสบคอบางทีเขารัดเลสมอลเล่นะฮะ
ของเราดื่มได้นะคะน้องๆค่อยๆดื่มค่อยๆดื่ม
นี่เขาคอนเสิร์ตทุกวัน
ต้องดื่มน้ำด้วยนะคะ
ต้องดื่มน้ำขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
น้ำเย็นนะครับน้ำเย็นครับนะ โอ้ได้
น้ำล้างคอค่ะ
เอาน้ำมาน้ำมา
ขอบคุณมากครับ
อ่า
หนูก็น้ำล้างคอน้ำล้างคอ
ล้างปากล้างปาก
น้ำล้างคอ
ไม่ใช่กิน เอากิน
คนนั้นไม่ใช่หิ่งห้อย
สงสารผัวมึงจริง
โอ้โห
อืม
นี่ไม่ต้องหมดนะไม่ต้องหมดหรอก เอาอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ถ้าหมดขวดนี้
กินเข้าไปได้อีก
หมดขวดนี้ก็หกเดือนแล้วนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาน้ำ กินเข้าไปอีก
เฮ้ยเอามาอีกปิ๊บนึง
ดูดิ
ไม่ทำไมต้องกินน้ำตามเพราะว่า
เพราะว่าไอ้แก๊สเยอะค่ะ
แก๊สเยอะแล้วเนี่ย
ต้องกินมันกินล้าง
แก๊สเยอะแล้วก็ ก็เหมือนจะล้าง
มันจะไปล้างยังไงมันก็อยู่ในนี้หมดอะแต่น้องๆอย่าไปทำนะฮะมันเลอะมาไม่ได้เลยนะนี่เขามืออาชีพนะแข่งอย่างไรดีกว่าเพราะสามท่านนี่สุภาพบุรุษสามคนเลยเวลา
โอ้ เมื่อกี้เราหนึ่งนาทีสิ
อ่าเพราะงั้นเวลาน่าจะเท่ากันครั้งแรก กี่คน ครั้งแรกให้สองคนเลย
น่าลุ้นนะ
ถ้าไม่ได้
สองสองสามคนเลยค่ะ
ให้สามคนเลย
โอ้ยปกติผมกินขวดลิตรพี่
แต่ถ้าอีกทีนึงก็คนละขวดขวดขวดแล้วล่ะชายสามคนคนละขวดก็ดูแล้วก็น่าจะได้
เออ
แต่มันจะมีเลอะเออเออถ้าเกิดคนไม่เคยก็ต้องคิดเอาเองเอานะครับโอ้โหมาแล้ว
เออ อุ้ย ยังไม่ทันไรเลยละ
ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ พี่แอนก่อน
ได้
ได้โอ้โห
ดีมาก
ไม่รู้ว่าเห็นความสามารถหรือเห็นว่าพี่ๆนี่เห็นแก่กิน อ่ะพี่ต้าครับ
ผมเชื่อใจพี่เขาครับไหวครับพี่
คิวพี่ไม่ ว่า
อ่า
เอาละเอาละนี่เป็นเป้ยครับเป้ย
เออ
โอ้โหอันนี้ได้
พวกเรานี่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันด้วย
เอาละเอาละเอาเป๊ปซี่มา
ผมขอดนตรีแบบที่โฆษณาเป๊ปซี่มีบริทนีย์สเปียร์ด้วยฮะ
โอ้ย อ่า
แล้วมาพอเนี่ย เดี๋ยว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 
เอาให้ได้ก่อน
ไอ้ตรงโบ้นี่เขากลืนโบ้ลงไปนะพอโบ้นี่ก็กลืนทีนะพร้อม
หมดแรงพอดี
ไปเอาแล้วครับ โอ้โห อยู่อยู่ มีอยู่ด้วยนะครับเอาแล้วครับเทแล้วครับมีอยู่นิดหน่อย คนไม่เคยนะครับมันจะแสบคอนะครับต้องดูให้ดีคุณมาได้ครึ่งกว่าขวดแล้วครับ ไอ้ อย่าเร็วแล้วใจเย็น ยาย เอาละ เอาแล้วครับอีกคนเดียวใครใครอีกคนเดียวอีกคนเดียวอีกคนเดียวใคร อย่ามองหน้ากันยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด เอาละโอ้ โอ้โห เป็นว่าครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่แล้วครับเพราะครั้งที่สองเนี่ยครับขวดเดียวพอสามคนคนละขวดเท่านั้นเอง
แต่ผมอยากกินคนเดียวสามขวดเนี่ยเอาไหมแล้ว
โอ้ย เก่งยิ่งพวกคุณ
กินขวดลิตรมานะเนี่ย
เอออันนี้กำลังกราบ
เพราะฉะนั้นครั้งที่สองตรงนี้นะฮะคนละขวดใครที่หมดไปแล้วก็ดูคนสุดท้ายท้ายสุดว่าขวดสุดท้ายเนี่ย ต้องหมด ภายในเวลาหนึ่งนาทีสิบทุกอย่างพร้อมหนึ่งนาทีสิบนะครับคนละขวดเท่านั้นนะครับต้องหมดนะฮะทั้งหมดนะครับพร้อมไปเอาละครับ เอาละครับ จะเป็นอย่างไร เอาละครับ เริ่มมีหยุดครับทุกคนต้องมีหยุดเตะไปแล้วก็จะมีหยุดรอจังหวะนะครับ ยังไปได้นะครับไปยังไม่คนละไปแค่นิดเดียวนะฮะยังไม่ถึงครึ่งเลย เอาละครับคุณแท่งเข้ามาใหม่แล้วครับเริ่มเล่นใหม่แล้วคุณโหน่งยังคุณหม่ำยัง เอาละครับคุณหม่ำแล้วก็เร่งแล้วครับคุณหม่ำคุณหม่ำเกือบหมดแล้วครับคุณหม่ำเหลือนิดเดียว คุณโหน่งผ่านครึ่งไปแล้ว คุณเท่งใหญ่นะครับคุณหม่ำมาอีกแล้วครับคุณหม่ำไปแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว ไปแล้วแล้วนิดเดียวคุณหม่ำมาแล้ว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 แล้ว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  อย่าเพิ่งเกินไปเกินไปแล้วแล้ว เร็ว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 นิดเดียว เร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร็วเลย ไปแล้วไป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  นิดเดียวนิดเดียว เร็ววันแล้ววันเดียววันเดียวแล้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 ว
แหมอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านกินเป็นลิตร
ลองถามคุณหม่ำครับ คุณหม่ำครับ
ไม่สามารถพูดได้แล้วครับ
แล้ว ใช้เวลานะครับเป็นอย่างดีนะครับ หนึ่งนาทีเก้า ทำได้นะครับ อ้าวมาขอบคุณคุณเจเน็ตเขียวมากเลยทีเดียว
แม่ ค่ะ
น้องๆดูแล้วอย่าไปลองนะฮะ
อย่าไปลอง
ค่ะต้องดื่มน้ำดีกว่าค่ะ
จิบจิบนิดๆหน่อยๆพอ
ดื่มได้
น้ำดีกว่าค่ะ
ค่อยๆดื่มค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆอ่ะขอบคุณคุณเจเน็ตเขียวค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเกมเพราะว่าเขามืออาชีพขอบคุณไปด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ